ผู้ว่ามาประท้วงตรงนี้ผู้ว่านู้เป็นผู้สั่งว่าเอาตุบเลยตุบไปตายห้อง
มาบนเวทีครับสมควรมีรางวัลไหมครับ ครับ 1,000 บาทเอาจาก ครับนี่ก็คือว่าเส้นนำใจเลยนะครับไปเลยครับ ครับสุดยอดสุดยอดเยาวชนครับเยาวชนอยากแสดงออกวันนี้ครับเชิญเลยครับยังมีอะไรบ้างครับน้องๆดีกว่ากล้าแสดงออกมันต้องกล้านะครับ มันตึง ครับ ยังมีมากมากครับคนที่ว่าอีผู้ในพี่น้องกว้างเก็บนะเดี๋ยวมันมีสมจำมาเลยครับจำบังคันกำลังมาอยู่ครับ ไม่ประสงค์ออกชื่อ อ๋อหน้าดำหน้าดำมาจาก ครับหน้านี้มาจากโรงเรียนเกียรติศักดิ์ตรงโพ สอง กับพี่ ครับนี่คือท่านนำใจของพี่น้องลั่งไหลมาให้พวกเราแต่ความรุนแรงกับเราก่อน เชิญเชิญครับเชิญเชิญเวทีนี้ไม่มีผู้นำ
ได้
เวทีนี้มีแต่ผู้ทำงาน ไม่มีผู้นำ
เออ
สวัสดีพี่น้อง จัง พี่น้องเจ้ากล้าอย่างไม่นี่พี่น้องเจ้ากล้าพี่น้องสุราษฎร์มีไหม พวกเราเอาจ้ะ ไม่มีอำนาจไหนที่มาโชว์